ครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินมาจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับกล้องเล็ง BSA นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น BSA 4-16x44 นะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เพียงเซตนี้นะครับ 990 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ไม่ต้องโอนนะครับ ราคาเพียง 990 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1 เซตนะครับ ก็จะมีส่วนของกล้องเล็งนะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นเลนส์กระจกนะครับ เส้นเล็งแบบ mil dot นะครับ ปรับหลาด้านหน้านะครับ หน้าเลนส์44 มิลท่อจับ 25.4 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับ set zero ได้นะครับ มีไฟเส้นเล็ง2สีเขียวแดงปรับได้ 5 ระดับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับซูมนะครับ ซูม4ถึง16 เท่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับเลนส์สายตานะครับ โอเคนะครับ การใช้งานนะครับไม่ยากนะครับ ใช้งานอยู่ที่5ถึง150 เมตรนะครับ ของแถมนะครับเพียบเลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับเซต990 บาทส่งฟรีเก็บปลายทาง โปรโมชั่นนี้นะครับมีแค่ 5 ชุดเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเอกสารคู่มือการใช้งาน BSA นะครับ แล้วก็จะมีระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ขาจับผมแถมให้แบบ2รูปแบบนะครับ ก็จะเป็นขาจับแบบก้ามปูนะครับ1ตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นขาจับราง 11 มิล1ตัวนะครับ สองทรงนี้นะครับจะเป็นทรงมองลอดศูนย์เปิดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประแจนะครับ โอเค ต่อมาเป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับ แถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็จะมีท่อลดแสงนะครับผมท่อลดแสงแล้วก็จะเป็นฝาปิดหัวท้ายนะครับ เป็นแบบฝาปิดแบบกระดกนะครับผมเซตนี้นะครับราคาเพียง 990 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางสินค้ามีแค่ 5 ชุดเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษนี้นะครับ ท่านใดสนใจสินค้าติดต่อที่ไลน์นะครับ Line ID 0864395510 นะครับ แอดไลน์สอบถามสั่งซื้อได้นะครับขอบคุณครับ